ในการรอคอยการตาย มันต้องทำยังไง การที่เรามีสติในการรอคอยการตายอย่างแรกเลยคือเราต้องพิจารณามันเสมอว่า เรามีความตายเป็นที่ตั้ง เรามีความตายอย่างแน่นอนเราต้องตั้งอยู่บนความไม่ประมาท ถ้าเราคิดอย่างเงี้ยเราจะรอคอยมันจะไม่เกิดความหวาดกลัว แต่คนที่ไม่มีสติในการรอคอยต่อความตายเราจะเกิดความหวาดกลัว กลัวว่ามันจะมาเวลาไหนกลัวว่ามันจะมาตอนไหนกลัวเวลาที่มันมาแล้วมันจะเจ็บป่วยได้ไข้ยังไงเราจะเกิดความกลัวกับเรื่องพวกนี้ ดังนั้นหน้าที่เราคืออะไรมีสติรอคอยมันเลยเพราะอะไรมันมาแน่ แต่ที่ไม่แน่ในความตายคืออะไรเวลา เราไม่รู้เวลาว่าเวลาไหนเราจะตาย กี่โมงกี่นาทีกี่วินาทีวันไหน เดือนไหนปีไหนอันนี้เราไม่รู้ว่ามันจะตายตอนไหน แต่เรารู้ได้ว่าตายอย่างแน่นอน อันนี้ทุกคนรับรู้ได้ แต่คำถามคือการที่เราจะตั้งสติในการรอคอยมันต้องคิดพิจารณายังไงเช่น เราพิจารณาว่าในขณะที่เรากำลังนั่งอยู่ตอนนี้ เราอาจจะหยุดลมหายใจไปเลยก็ได้ในขณะนี้เราอาจจะหยุดลมหายใจหรืออาจจะตายไปในขณะที่เรากำลังนั่งอยู่ในขณะนี้เลยก็ได้ เพราะอะไร เพราะว่าในขณะที่เรากำลังนั่งอยู่เนี่ยหัวใจอาจจะล้มเหลวก็ได้เนี่ยเรามีสติรอคอยมันอย่างเงี้ยรอคอยว่าเดินเดินอยู่ล้มแล้วเราอาจจะหยุดลมหายใจไปเลยก็ได้กำลังนั่งอยู่แล้วเรากำลังหมดลมหายใจไปเลยก็ได้กำลังนอนอยู่วันรุ่งขึ้นเราอาจจะไม่ตื่นนอนมาอีกเลยก็ได้ ให้เรารอคอยมันมีสติคิดถึงมันแบบเนี้ยตลอดเวลาอย่าหยุดคิดคิดอย่างเดียวว่าเฮ้ยตอนเรากินข้าวอยู่ข้าวอาจจะไปอุดหลอดลมเราแล้วเกิดความตายตอนนี้เลยก็ได้นะ เรากำลังกินน้ำอยู่น้ำเราอาจจะสำลักน้ำตายตอนนี้เลยก็ได้นะนี่เรียกว่าคนที่ตั้งอยู่บนความไม่ประมาท คนที่ตั้งอยู่บนความไม่ประมาทเมื่อตายไปย่อมเข้าสู่สุคติโลกสวรรค์ แล้วในปัจจุบันขณะถ้าเรายังมีสติสัมปชัญญะในการใช้ชีวิตอยู่ มีสติในการรอคอยการตายบวกกับศึกษาหลักธรรมะพระพุทธเจ้า แล้วนำธรรมะมาเริ่มปฏิบัติตามด้วยการรักษาศีลห้าให้มั่นคง ทำสมาธิให้จดจ่ออยู่ในอารมณ์อันเดียวทำวิปัสสนาคือการรู้เห็นตามความเป็นจริงของหลักสัจจะความจริงของโลกนี้ ถ้าเราสามารถพินิจพิจารณาใคร่ครวญตามหลักเหตุผลเหล่านี้ได้ เราจะเป็นผู้สูงอายุที่มีสติสัมปชัญญะในการรอคอยการตายอย่างดีที่สุด เหนือกว่าผู้สูงอายุทุกคนผู้สูงอายุที่นี่ค่อนข้างได้เปรียบ ได้เปรียบตรงที่อะไร เราอยู่ในบรรยากาศแวดล้อมที่ดี เราอยู่ในบรรยากาศที่มีโอกาสในการได้ยินได้ฟัง เรามีโอกาสในการที่จะนำธรรมที่ได้ยินได้ฟังนี้ไปปฏิบัติตาม หลังจากวันนี้เป็นต้นไปได้ หลักการปฏิบัติของผู้สูงอายุ ไม่ยาก วิธีการผู้สูงอายุบางคนนอนเยอะ ให้ทำยังไงนอนดูลมหายใจของตัวเอง ผู้สูงอายุบางคนนั่งเยอะให้นั่งดูลมหายใจของตัวเอง ผู้สูงอายุบางคนเดินเยอะให้เดินดูอิริยาบถเคลื่อนไหวของตัวเอง เดินดูขานะ หรือใครทำทุกอิริยาบถเลยได้ทุกอิริยาบถนั่งสลับเดินสลับยืนสลับนอน เปลี่ยนอิริยาบถในการรู้เนื้อรู้ตัวอยู่กับปัจจุบันขณะ เราลองกลับมาถามตัวเราเองดูซิว่าในวันนี้เราเป็นผู้สูงอายุแล้ว เรายังมีเรื่องให้กังวลกับเรื่องใดอยู่ไหม เรายังมีเรื่องให้ทุกข์ร้อนใจกับสิ่งใดอยู่ไหม เรายังมีเรื่องที่เราจะต้องทำอะไรอยู่อีกไหมที่ยังเป็นความอยากในใจเรา ถ้ายังมีอยู่วางมันลงซะ อย่าไปยึดมั่นถือมั่นในสิ่งนี้ว่าเราต้องทำเรื่องนี้ให้ได้ก่อนตายเราต้องทำเรื่องนี้สำเร็จก่อนเราตายเราต้องทำเรื่องนี้ให้บริบูรณ์สมบูรณ์ก่อนที่เราจะตายไม่ต้องไปคิดถึงเรื่องนั้นแล้วมันจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จให้เป็นไปตามเหตุปัจจัยไม่ต้องไปยึดมั่นถือมั่นว่าสิ่งนั้นจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จสิ่งนั้นจะได้ดีหรือไม่ได้ดีไม่ต้องหน้าที่เราคือปล่อยวางไปตามความเป็นจริง อะไรมันจะเป็นปล่อยให้มันเป็นไปอะไรมันจะมีมันจะไม่มีปล่อยให้มันเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยแห่งการกระทำของตัวมันเอง หน้าที่เราเตรียมสติรอคอยการตายความกังวลภาษาบาลีใช้คำว่าปริโภท ไอ้ตัวปริโภทคือความกังวลเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยติดค้างในใจ การติดค้างในใจเนี่ยมันมีโทษ โทษมันจะเป็นยังไงมันจะทำให้เราเนี่ยเกิดความเดือดเนื้อร้อนใจไอ้อาการของการเดือดเนื้อร้อนใจเนี่ยเรียกว่าอกุศล อกุศลเกิดขึ้นในใจเรียกว่าบาป บาปอกุศลที่เกิดขึ้นตั้งแต่ในใจ เมื่อบาปอกุศลเกิดขึ้นในใจมันจะเริ่มส่งผลไปที่อะไรต่อการกระทำทางกายคำพูดทางวาจา ดังนั้นหน้าที่เราคืออะไรตั้งสติสัมปชัญญะรู้เนื้อรู้ตัวอยู่กับปัจจุบันขณะพิจารณาไปตามความเป็นจริงว่าเฮ้ยทุกอย่างมันเดินสู่ความเสื่อม คนวัยชราเนี่ยจะมองเห็นตัวเองได้ชัดที่สุดจะมองเห็นตัวเองได้ง่ายที่สุดเพราะอะไรร่างกายเราเปลี่ยนแปลงจนถึงความเสื่อมสลายในปัจจุบันเนี่ยมากขนาดนี้แล้วมันแปรปรวนเปลี่ยนแปลงมาถึงปัจจุบันขนาดนี้ได้ไม่ใช่ธรรมดานะมันเปลี่ยนแปลงเยอะอยู่เหมือนกันนะ สมัยเรา20ย้อนกลับไปดูรูปตัวเองสิว่ามันมีความสวยมีความหล่อขนาดไหนแล้วเราดูตัวเองในปัจจุบันสิว่าเรามีเข้าความเฒ่าชะแลแก่ชราความเหี่ยวย่นหนักหนาสาหัสขนาดไหน เมื่อก่อนตาเราเคยมองชัดปัจจุบันนี้ฝ้าฟางหมดแล้วเมื่อก่อนเราเดินเราวิ่งเนี่ยสะดวกสบายแต่ปัจจุบันเนี่ยเราเกิดความวิ่งเนี่ยเหนื่อยกว่าความเหนื่อยล้าเกิดขึ้นหมดแล้ว เมื่อก่อนเราเนี่ยทำอะไรก็กระฉับกระเฉงคล่องแคล่วแต่ปัจจุบันนี้เป็นยังไงทำอะไรก็เกิดความอิดหนาละอาใจเหนื่อยล้า เมื่อก่อนเรามีผมดำดกปัจจุบันเรามีผมขาว พระพุทธเจ้าบอกว่าเวลาปฏิบัติธรรมอย่ารอให้ถึงความแก่มันเข้ามาจู่โจมเราเพราะอะไรรู้ไหม เวลาเราหนุ่มเราสาวเนี่ยปฏิบัติยังไงก็สะดวกไปหมดจะอดนอนก็ได้จะอดอาหารก็สะดวกจะเดินเหินก็สบาย แต่พอเวลาแก่จะเดินก็จะล้มจะกินข้าวก็กินไม่ค่อยจะลงจะหลับจะนอนก็หลับบ้างไม่หลับบ้างตื่นบ้างไม่ตื่นบ้างเพราะอะไรเรามีความแก่ไปเป็นธรรมดา พระพุทธเจ้าจึงสอนว่าเธอทั้งหลายอย่าตั้งอยู่ในความประมาทให้รีบเร่งขวนขวายในการทำความเพียรของตนอย่ารอให้ร่างกายเนี้ยมันแก่ เช่าชะแลแก่ชราก่อน ที่มันจะปฏิบัติไม่ไหว เนี่ยเราลองดูตอนเนี้ยเรามีความแก่มาเยือนแล้วเนี่ยเราลงมือปฏิบัติไหวไหม เดินจงกรมได้ไหมทีหนึ่งครึ่งชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งเดินไหวไหม เราสามารถนั่งนานๆได้ไหมโดยที่ไม่ปวดแข้งปวดขาปวดหลัง นั่งไม่ได้เราสามารถนอนโดยไม่หลับเนี่ยเอาสักชั่วโมงหนึ่งทำได้ไหมเริ่มไม่ได้แล้วเพราะอะไรมันมีความเสื่อมไปแห่งร่างกายเป็นธรรมดา เราลองดูตัวเราเองทุกวันนี้เราเสื่อมขนาดไหนมันเสื่อมหนักหนาสาหัสขนาดไหนต่อเหตุปัจจัยที่เรากำลังรับทุกขเวทนาจากมัน นั่งก็โอยลุกก็โอยเดินก็โอยยืนก็โอยมันโอยไปหมดเลยเพราะอะไรเพราะความแก่ชราของตัวเราเอง ร้อนมากไปก็ไม่ได้หนาวมากไปก็ไม่ดีกินเยอะไปก็อึดอัดกินน้อยเกินไปก็หิวโหยต่อร่างกายอ่อนล้าอ่อนเพลีย มันไม่มีอะไรดีเลยไหมความแก่ ดังนั้นหน้าที่เราคือพิจารณาไปว่าเฮ้ยเราทุกคนมีความแก่ไปเป็นธรรมดาอย่าไปยึดมั่นถือมั่นในความแก่นี้ว่าเป็นตัวตนของเรามันก็แค่ความแก่คือความเสื่อมแห่งร่างกายแต่จิตใจจะเสื่อมตามมันไหมอย่าให้จิตใจเสื่อมตามร่างกาย หน้าที่เรากายจะเสื่อมยังไงไปก็แล้วแต่แต่จิตใจต้อง แกล้วกล้าอาถหาญในการปฏิบัติตามหลักคำสอนพระพุทธเจ้า จูชูใจ เติมกำลังใจให้กับตัวเองด้วยการรู้ตามหลักสัจจะความจริงในหลักคำสอนพระพุทธเจ้าเพื่ออะไรเพื่อให้เรารวบรวมสติสัมปชัญญะและรวบรวมกำลัง ที่เกิดจากปัญญานำมาแก้ไขความทุกข์ที่เกิดขึ้นจากการใช้ชีวิตของเราในปัจจุบัน คนชราวัยชราในวัยนี้เนี่ยเป็นวัยที่สมควรแก่การที่จะขวนขวายในการฟังธรรมมากกว่าการไปขวนขวายฟังอย่างอื่นเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าเราต้องเตรียมตัวเอง